โอ้สิบ เบเก ผมกับรายการโนโปสปรีเอง
รายการอะไรนะโอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม Dungeon Ball ของเราก็ part ที่2แล้วกำลังมันเลยนะหลังจาก part ที่แรกนี่เราไประเบิดกันจนแบบว่าโอ้อย่างขึ้นเลยแล้วก็เราก็เอาเงินทั้งหมดที่ฟาร์มมาได้ช่วงต้นแล้วก็เอาไปถมกับของเลยคือตานี้ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาแล้วก็จะเหลือแต่ของรัฐบาลแล้วนะ
คือของโหดกว่าตาที่ผ่านมาอีกอะแบบทุ่มสุดตัวแล้วเนี่ย
พี่แม่งใส่แบบเส้นหมื่นเลยแหละ
เสื้อกูเป็นบี
ไอ้ส่วนกูไปใส่ดาบเป็นอะไรเป็นดาบคู่แทนที่จะเป็นมีดคู่นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะโอเคไปกันเถอะโอ้แต่เสียดายว่ะเบเกตแม่งได้เกาะม่วงด้วยส่วนกู
ไปแล้ว
มี thunder ยังไม่ทันได้ใช้เลย
เราได้กูใส่ม่วงทั้งตัวเลยกูเอาอ่ะกูเอาเลย
ไอ้ม่วงตัวเลย
กูเอาเลย
น่ากลัวม่วงทั้งตัว แม่งกลัวตกขึ้นหายเลยถ้าใส่แต่ของกากๆไปมันจะไปสนุกอะไรเล่า
เกมแบบนี้มันต้องใส่สุดอยู่แล้วถ้าตกตายในตาหน้าลูกไฟกูดอกละร้อยกูบอกเลย
อ้าวดาบคู่นี่กูดาบคู่
กู ตาทันเดอร์
คาถาทันเดอร์
เฮ้ ยกระตาทันเดอร์
โอ้ย
มันเร็วจัง ไอ้สตาร์บัคสตรีม
แม่มาแล้วกูสมบทบาทแล้ว
5 minutes later.
กี่ damage วะ
เท่าเดิมเลย300
โอ้ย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 
มันอยู่คนเดียว
แม่งมันมากเลยอ่ะ
เราไปทางไหน
เราไปฝั่งนี้ดีกว่า
ทางนี้ดู
เราไม่มี bandage เลยดีกว่า
เรายามนะผมพกมาเยอะ
ได้พี่ตรวจสอบฮะเบเกตข้ามีคน
จะไปหามันไหม
เอาดิ
ตัดเลยเหรอ
เราได้ของขนาดนี้มาเห็นป่ะนะมันตีอยู่นั่นนะ
มัน
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วย
มิก
เฮ้ยคนมา
กูด้วยช่วยกูด้วยช่วยคนก่อนโอ้กูตายเลย
เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยตายแล้วอ่ะ
รีบตายเลย
ผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้น
เฮ้ย คาถาบวก
แม่งเอ้ย
เฮ้ยคาถาสายฟ้า
กระดาษสายฟ้า แม่งโผล่แล้วกูมันซัด
เฮ้ย
กูตายเลยโคตรไวเลย
ไอ้กูรัฐบาลแล้วตอนนี้
เฮ้ยกูจบโรงเรียนรัฐบาลเลยไม่ได้จบฮอกวอตส์แล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเพิ่งได้ของมาก็ไปเลย
แม่งกูได้ใช้แม่งแค่ครั้งเดียวเองลูกไฟกู ได้ยิงลูกไฟครั้งเดียวเอง
เส้นมือได้ ใจร้ายจังวะเก
แม่งโคตรใจร้ายเลยพี่บอกเอาหลังกูเหี้ยยิ้มอ่ะรุดกูได้เป็นหมื่นเลย
กลับบ้านเลยเป็นกูกลับแล้วไอ้เหี้ย
กูไปตัวเปล่าเลย
ไม่เข้ามาลำตัวบินเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กระดุกกระดิกเลยกูตายในพริบตาเลยเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบ PUBG ของมันรูทฟรีไงไอ้ที่มันซื้ออ่ะมันเจ็บใจ มันเจ็บใจ
5 minutes later.
โหยิงนัดละ9 <laughs>
แบบวุบ
ไปวุบ
แบบวุบแบบวุบของดีนะ
ตัดเลยไหม
มันเป็นตัวพิเศษอะ
เออชัดเลยดีกว่าไปกู DPS อะ
เฮ้ยมึงเร็วมากเลยกูโดนทางแล้วแหละบุ๊
อุ้ย
กูรั่วเลยกูบินเลยไอ้ฟันกูบินขึ้นฟ้าเลยไอ้
ผมก็โดนท่านี้เหมือนกัน <laughs> มันลูดผม
เออมันรูดมันแรงมากเลย
แม่ง มันฟันเร็วเกินไอ้เหี้ย
ลูดขี้แตก
หรือว่าเป็น meta บุม meta damage
เออ โอ้ยว้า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 
ผมโดน damage ทั้งพี่ทั้ง damage มันซ้อนกันสองอันผมไป
ไอ้เหี้ยบูมแม่งกำลังเราเลย
ไอ้กูจะเป็นลมไอ้ เราไปเก็บตาย
ไอ้เหี้ย fireball โดนเฮ้ยไล่ตั้งนานนะ
ฝั่งนี้ไป
เออถอยไปถอยไปกูเองลูกนุ้ยมันตายแน่
จริง
นี่ไง
โอ้ตาย
รัฐบาล
ตานี่มันกูน่าสมเพชใช่ไหมเลย
โอ้ยรัฐบาล
แม่งฟันอย่างเร็วก็พอจบเพลงดาวไปเกณฑ์น้องตาย
แม่ง เกลียดแม่งไม่ร้องมันไม่ร้องสักแอะเลยอะ แม่งพาร์ตี้พวกกูมาอย่างเดียวเลยวะ
มันไม่
part ที่แล้วแม่งอย่างเก่งเลย ตั้งแต่สิ้นของม่วงกูก็สิ้นใจเลย
5 minutes later.
ทีละร้อยอ่ะ
โอ้ยมันหมุนเกือบ
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบูมบูมบูม
ตาย
สัตว์ได้เปลี่ยนอาวุธอยู่แม่งเล็งกูด้วยไอ้เหี้ย
คอมโบ
เฮ้
และเล็งกูไม่หยุดเลยที่นี่หายไป
ยอะไรกูดิ ไปเก็ต
ไม่ได้พี่เลือดผมไม่มีเลย
บูมบูม
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้เลยหยุดไม่ได้
กูกำลังไล่เลย
โอเคพวกมึงทุกคนตอนนี้พวกกูทำการเปลี่ยนอาชีพแล้วเป็น Death Knight ส่วนพี่พีก็เป็น Death Knight สายเวทส่วนเบเกตเป็นดูอิตนะแม่งค่อนข้างละเอียดแบบว่าสมดุลเลยพวกกูใช้แผงพลังแห่งเงามืดและป่าไม้กูอยากรู้ skill อะดูได้ skill อะไร
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
กระทะสายฟ้ากลับมาแล้ว
อ้าวหรือว่าตัวนี้วะ
เฮ้ยตัวนี้แหละโหมึงดูไอ้ตอมข้างล่างดิ
ต้นไม้ทุบ103
โอ้โห
เทียนทุบ103อะ
โอ้ยขนาดไม่มีของอะเนี่ย
damage ไอ้กูขอดู skill กูดิ ไม่ไงโอ้ยเป็น DPS รอบตัว
เฮ้ยอมตะ
เฮ้ย
ฟอร์ซันทรอนโอ้ยไอสตรอม โอ้ยเก่งโว้ย
แม่
ใครผ่าใส่ผมผมจะตาย
แม่งดูโหดไงไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ skill กูแม่งเยอะเลย
เออกูก็ต้องเก็บเหมือนกันด้วยว่ะ
ใช่ใช่ต้องเก็บโซ่ไว้เยอะไม่ใช่ skill
อ้าวขว้างระเบิดไปแล้ว
ใช้ยามานาไม่ได้เหรอ
เราต้องใช้โซอย่างเดียววะ
มัน
เฮ้ยคน
โซ่ ถ้าเป็นในต้องใช้โซ่
คน
ขอตำแหน่งขอตำแหน่ง
นี่ตรงนี้ตรง
mark เมาส์กลางเมาส์กลาง
หน้าพี่นี่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมวางไอ้นี่วางต้นไม้
พี่ดึงมาได้นะ
เอ้ยดึงดึงดึงเลย
ดึงมาฆ่าปะดึงมาฆ่าปะ
เอ้ากูตายกูตายอ่ะ
โหกูเกือบตาย มึงโดนไฟนะจะตายเลย
กูตายอ่ะ กูตาย
มึงไฟเอาบอลแล้วเดี๋ยวตายเลยอะ
เฮ้ยเอาหลับเลยหลับเลยหลับ
ภาพเดิมเลยอ่ะ
ตาย
แม่งเสือดำ
ไอ้ภาพเดิมเลย
ภาพเดิมเลยอะ
แม่ดูอาชีพอื่น หรือเป็นที่อาชีพวะ
มึงโดนไฟบอลสลัดเดียวผิวตัวหายไปเลย
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะฮุกไว้คอมโบเลย
เปลี่ยนตัวเลย
5 minutes later.
เฮ้ย
ดูเก่าแล้วมั้ง
ไอ้แม่ง แม่งหยุดไม่ได้เย้ย กูจะเป็นลมกับดาบคู่กูไอ้เหี้ย
หา
แม่งสายหาย
จนเหลือเกิน
จนที่หมายอ่ะ
จนเหลือเกิน
ทำไมแม่งถึงจนขนาดนี้วะกู
แม่งต้องเก็บถ้วยละ10 บาทมาขายกู
ไปพวกเรา let's go มึงเจอโรคมีดกูแน่
ตอนนี้กูว่าเบกเกตกับกูอ่ะคือได้ตัวเล่นละสมดุลละ
กูว่าสมดุลแหละถ้ากูไม่ไปเล่นดาบคู่ ไอ้เหี้ยตอนกูเล่นมีดแม่งอย่างตึงอ่ะพอเล่นดาบเหี้ยทุกอย่างมันก็แย่ไปหมด
ไม่อย่างฮา
พอเล่นดาบแม่งก็ฮาไปหมดไอ้เหี้ย
5 minutes later.
นี่ไง ค่อยมันหน่อย
ไม่เน่าแล้วใช่ไหม
ไม่เน่าละพอมันสักแต่ลำแล้วมันแบบมันลืมการป้องกันไปหมดมันก็ใจว่า
offensive ของจริง
พวกกูเข้าชาร์จละหลังจากฮามานาน เริ่มเครียดแล้วตอนนี้แม่งจะตายทุกตาเลยไงวะ
เฮ้ย Steel Dagger ตัวนี้สีเขียว
โอ้เยี่ยมรู้สึกพวกเรามาได้ไกลนะ พอไม่ได้เล่นดาบคู่
กูว่าเอาแล้วละ
คน
คนเหรอ
คน
เออฮะ
ใช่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 
มี Death Knight เฮ้ยทำไมมัน warp เงี้ยดูตัว
กูไล่รอแล้วกูไล่รอแล้ว
ระวังนะ
พี่ยิงเปิดไปก่อนก็ได้ถ้ายิงได้นะ
แปลก
จิมลางก่อนเลย
อย่าลากศัตรูต่อนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูยิงไม่โดน
เฮ้ยมันมีพลิส
โอ้โหเฮีย
โอ้จอมเวทว่ะเฮียกูต้องหายตัวก่อนวะ
โดนเต็มหน้าโดนเต็มหน้าเลยโดนเต็มหน้าเลย มานาหมดแล้วนะ
ช่วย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 มาแล้วมาหาผมแล้ว Death Knight มาแล้วมาสามตัวเลยมาสามตัวเลยเข้าหมดแล้ว
เชี่ยแล้วกู
เฮียแล้วกู แม่งกูโดนปัดเฮ กูโดนปั่นเอง
เฮ้ยกูโดนปั่นเปียก เฮ้ยเล่นอะไรก็เหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ไหนเงย
โอ้ทุกตัวแม่งมีโล่หมดเลย
อย่าเข้ามาโอ้ยหิวด้วย
โอ้โหมีหิวด้วยเฮีย อ้าวงี้ก็เป็นลมหมดเนี่ย
อืม
ไอ้เว้ยวินชิบหอยเลยเฮียสู้ใครไม่ได้ไอ้พลาเฮียที่สู้ใครไม่ได้เลยวะ
พี่บุ๋ม
พวกกูกี้ตายไม่ไหวเลยเหี้ย
เล่นอะไรดีวะหรือกูจะไปดาบคู่อีกรอบวะไอ้เฮียถ้าเมื่อกี้ได้ดาบคู่มึงตายแน่
เออกูเล่นพระปะกูเล่นพระไหนพวกมึงวะ
แบบ
เออ
พักกากมากพี่พักกากมาก
ไอ้เมื่อกี้มันใช้คาถาไฟได้อ่ะพี่ว่าใช้คาถาไฟได้ว่ะเบเกตแล้วพี่สลับโล่มากันเอาอ่ะ
หรือมึงจะไป warrior อีกตัววะ
ไม่บูมคือสามตาแล้วที่กูโดนไดเข้ามาแล้วก็ปั่นแล้วก็ฟันอ่ะ
กูรู้ว่ากูเห็นอยู่เนี่ย
เออกูว่ากูไปพระดีกว่าเว้ยอย่างน้อยได้ฮิวได้ยื้ออ่ะได้ยื้อสู้อ่ะ
เออ ได้แล้วเอากระบองตีนะเอาลองดู
เออแล้วเอาไฟจี้ได้มันใช้คาถาไฟได้ไง
เอาเลยพี่ลองดู
เออ
พี่บุ๋มเอามีดฟ้าไหม
เอาดาบมาให้พี่ดีกว่า
ดาบมันเป็นดาบระดับมือเดียวใช่ไหม
เออดาบมือเดียวสองเล่มน้อง
ผมใส่สองเล่มเลยสีฟ้า
เฮ้ย เอาเลยกูลำตายห่าเลยดิ
แต่พี่ต้องทำไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรพอมันลำกันเองแล้วพี่พีก็ฮิวไง
เออ
เออเอาแล้วล่ะคอยดูนะพี่พีบัฟเกาะปุ๊บกูจะหายตัวเข้าไปแล้วกูจะเป็นลำไพโลมันเป็นลำสายเวทไอ้เหี้ยกูอยู่ในหัวแล้วด้วยดาบม่วงสองอันนะแม่ง
เอง เออ
DPS ประมาณ 3,000 ต่อวินาที
เดี๋ยวดาบผมไปเดี๋ยวดาบไปสองเล่มเลยสีฟ้าซื้อมาอันนี้พี่บุ๋มสองเล่มโก
เชี่ยแม่ง
อ้าว กูยังยิงไฟได้อยู่
เอาแล้วล่ะไอ้เหี้ยกู
ไปเกาะหมู
อุ้ย damage ไอ้เหี้ยอ้าว มาโยนัสึนี่อีมา ไป
ว่ายแววูบยา
เฮ้ยทีนี่
หนีปะ
หรือจะลองเล่น safe ดูวะ
เอาดูดิ
เอาลองดู กูหิวได้
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอากระดูกก่อนปะเดี๋ยวกูยิงให้ ตายไม่ได้ตายมันโดนชุดเดียวตายแล้ว
น้ำบวกแม่ง